หนังสือ ครบเครื่อง เรื่องคำสอนคาทอลิก บทที่ 2 พระเจ้าคือใคร พระเจ้าทรงเป็นความเป็นอยู่อย่างสมบูรณ์ ไม่มีต้น ไม่มีปลาย เมื่อครั้งพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างโลก พระองค์ทรงสร้างความเป็นจริงด้วย เมื่อเราคิดถึงข้อเท็จจริงที่ว่า พระเจ้าทรงเป็นจิตบริสุทธิ์ เรากำลังคิดถึงอะไรอยู่ บางครั้งเป็นการยากที่จะเข้าใจว่า พระเจ้าทรงอยู่กับเราตลอดเวลา และเฝ้ามองเราได้อย่างไร เพราะเราไม่สามารถมองเห็น หรือได้ยิน หรือสัมผัสพระองค์ได้ พระเจ้าทรงเป็นจิตบริสุทธิ์ หมายความว่า พระองค์ไม่ทรงมีร่างกายที่สัมผัสได้ หรือมองเห็นได้ พระเจ้าไม่ทรงมีจุดกำเนิด หรืออีกนัยยะหนึ่งคือ ไม่มีใครสร้างพระเจ้า พระองค์ไม่ทรงมีจุดเริ่มต้น จึงทำให้พระองค์ทรงดำรงอยู่ตลอดไป พระเจ้าทรงอมตะนิรันดร์ แปลว่า พระองค์ทรงเป็นอยู่มาก่อนแล้ว และจะทรงเป็นอยู่ตลอดไป พระเจ้าหนึ่งเดียว หากท่านเคยศึกษา หรืออ่านตำนานเทพโบราณของกรีกและโรมัน จะพบว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่คนจะเชื่อในเทพต่างๆ เทพเหล่านี้ถูกสมมุติขึ้นให้มีความคล้ายมนุษย์ทั้งในด้านคุณธรรมและความผิดพลาดด้วยเช่นกัน ผู้คนในยุคแรกๆเชื่อว่าสิ่งต่างๆ เช่น ต้นไม้ หรือสิ่งที่พวกเขาแกะสลักขึ้นมานั้นเป็นเทพเจ้า เราเรียกเทพเทียมเหล่านั้นว่า พระเท็จเทียม โดยทางประชากรชาวยิว เราจึงมาถึงความเชื่อที่ว่า มีพระเจ้าเพียงหนึ่งเดียว พระองค์ทรงเป็นองค์ความสมบูรณ์ครบครัน ผู้ซึ่งเราสมควรนมัสการและรักพระองค์ พระเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อขยายความคำว่าพระเจ้า เราจะพบความหมายว่า ความดีงาม ซึ่งเป็นคำที่ถูกต้องเหมาะสม เพราะพระเจ้าทรงเป็นความดีงาม ในพระองค์ไม่มีความชั่วร้ายใดๆอยู่เลย เมื่อเรากล่าวว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ หรือหากพิจารณาคุณลักษณะที่ดีงามต่างๆ หรือความสมบูรณ์แบบ เช่น ความใจดี พระเจ้าทรงมีคุณลักษณะเหล่านี้อย่างไม่มีขอบเขตจำกัด ซึ่งแปลว่า อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เช่น พระเจ้าทรงพระทัยดี ไม่มีขอบเขต อย่างไรก็ตาม พระองค์ทรงเป็นธรรมล้ำลึก อยู่เหนือทุกสิ่งที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ คำพูดที่เราใช้เพื่ออธิบายเกี่ยวกับพระองค์นั้น เป็นเพียงแค่เงาของสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นจริงๆเท่านั้น อย่างไรก็ดี เรายังสัมผัสถึงคุณลักษณะต่างๆของพระเจ้าได้ ไม่ว่าท่านทำสิ่งใด สิ่งนั้นก็จะสะท้อนถึงตัวของท่าน มันบอกถึงบางสิ่งเกี่ยวกับตัวท่าน ในทำนองเดียวกัน ทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำแก่เรานั้น เป็นการแสดงเกี่ยวกับพระองค์ ทุกสิ่งในจักรวาลนี้ ล้วนเป็นการพูดถึงพระเจ้า การประทับอยู่ของพระเจ้า เนื่องจากพระเจ้าประทับอยู่ทุกหนทุกแห่ง จึงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเป็นอยู่ แม้ท่านจะไปถึงสุดปลายแผ่นดินของโลก หรือดวงดาวที่ไกลที่สุด พระเจ้าก็ประทับอยู่ที่นั่น พระองค์ทรงอยู่กับท่านในขณะนี้ มิใช่เพียงแค่อยู่ แต่พระองค์ประทับอยู่ภายในตัวท่าน เพราะพระองค์ทรงเป็นต้นกำเนิดแห่งชีวิต พระพลานุภาพของพระเจ้า ท่านเคยไปอยู่แถบมหาสมุทรและมองเห็นคลื่นทะเลกระทบชายฝั่งและโขดหินบ้างไหม มหาสมุทรกว้างใหญ่และดูทรงพลังมาก สิ่งนี้สามารถสื่อสารถึงพระพลานุภาพของพระเจ้า พระเจ้าทรงปกครองทุกสิ่งและทำทุกสิ่งได้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า เพราะว่าพระองค์ทรงฤทธานุภาพ พระคัมภีร์ที่เกี่ยวข้อง ขณะที่ชาวอิสราเอลเป็นทาสอยู่ในอียิปต์ วันหนึ่ง เมื่อโมเสสนำฝูงแพะแกะของพ่อตาไปยังภูเขาโฮเรบ เขาเห็นพุ่มไม้มีไฟลุกอยู่และไม่มอดไหม้ เมื่อโมเสสเข้าไปใกล้ พระเจ้าตรัสเรียกเขา และทรงบอกให้เขาถอดรองเท้าออก เพราะสถานที่นั้นศักดิ์สิทธิ์ แล้วพระเจ้าทรงให้โมเสสไปบอกกับฟาโรห์กษัตริย์ของอียิปต์ว่า ให้ปล่อยประชากรของพระองค์ให้เป็นอิสระ ครั้นโมเสสได้ทูลถามถึงพระนามของพระเจ้า พระองค์ตรัสตอบว่า เราเป็นผู้ที่เราเป็น นี่คือพระนามของพระบุคคลอันลึกลับ น่าพิศวงของพระเจ้า ซึ่งมีความหมายว่า พระองค์ผู้ทรงเป็นอยู่ ทรงเป็นต้นกำเนิดของความเป็นอยู่ทั้งหมด อีกทั้งยังหมายความว่า เราอยู่กับท่าน ซึ่งบ่งบอกถึงความรักที่ซื่อสัตย์ของพระเจ้าต่อเรามนุษย์นั่นเอง อพยพ บทที่ 3 ข้อที่ 1 ถึง 15 ความรู้เกี่ยวกับพระเจ้า ทุกๆวันบรรดานักวิทยาศาสตร์ค้นพบสิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับโลก เช่น ในปีค.ศ. 2009 ค้นพบว่านกบินได้ เพราะมันมีโครงสร้างกระดูกที่ช่วยรักษาปอดให้ปลอดภัยจากการบาดเจ็บ ดังนั้น ใครก็ตามที่ออกแบบนกและสิ่งมหัศจรรย์เหลือคณานับ ในสากลจักรวาลนี้ ต้องเป็นผู้ที่เฉลียวฉลาดที่สุดแน่นอน ผู้นั้นคือพระเจ้าผู้ทรงรู้จักทุกๆสิ่ง ไม่มีสิ่งใดเลยที่พระเจ้าไม่ทรงล่วงรู้ พระเจ้าแห่งความจริง ท่านรู้สึกอย่างไร หากมีบางคนโกหกท่าน เรามักแสวงหาและอยากรู้ความจริงเสมอ วิทยาศาสตร์ช่วยเราให้ค้นพบความจริงต่างๆ พระเจ้าตรัสความจริงเสมอ และทรงรักษาพระสัญญาของพระองค์ เราไว้ใจได้ว่า พระเจ้าจะไม่ทรงหลอกลวงเรา ความเชื่อของเราไม่ขัดแย้งกับสิ่งที่วิทยาศาสตร์ได้บอกไว้ เพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น พระเจ้าแห่งความยุติธรรม ยุติธรรม แปลว่า การให้สิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมแก่ทุกคน พระเจ้าทรงลงโทษสิ่งชั่วร้าย และประทานรางวัลแก่สิ่งที่ดี เราจะได้เห็นสิ่งเหล่านี้ในการพิพากษาครั้งสุดท้าย เมื่อถึงเวลาสิ้นโลก พระเจ้าแห่งความเมตตากรุณา แม้ว่าพระเจ้าทรงความยุติธรรม พระองค์พร้อมที่จะให้อภัยเสมอ อาศัยบารมีแห่งการไถ่กู้ พระองค์ประทานอภัยแก่มนุษยชาติ ในพระคัมภีร์เราได้เห็นบ่อยๆ ว่าพระองค์ทรงอภัยแก่ชาวอิสราเอล ประชากรของพระองค์อย่างไร และพระองค์ก็ทรงเต็มใจ จะให้อภัยทุกครั้งที่เราวอนขอ พระเจ้าทรงพระเมตตาสงสาร เมื่อเราสำนึกในความผิดที่ได้กระทำ พระองค์ทรงมอบโอกาสการกลับใจใหม่ให้แก่เราด้วยความรักเสมอ พระเจ้าองค์แห่งความรัก พระเจ้าทรงรักเรายิ่งกว่ามารดาคนหนึ่งจะรักลูกของตนเสียอีก ความรักของพระองค์นั้นคงอยู่ชั่วนิรันดร์ ไม่ว่าเราจะประพฤติอย่างไร พระเจ้าก็ทรงรักเราอย่างซื่อสัตย์เสมอ นักบุญยอห์นกล่าวว่า พระเจ้าคือความรัก พระเจ้าผู้ไม่ทรงเปลี่ยนแปลง พระเจ้าไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ดังที่กล่าวมาแล้วว่า พระเจ้าทรงความสมบูรณ์ตั้งแต่นิรันดร์กาล พระบุคคลที่อัศจรรย์ยิ่งนี้คือ ต้นกำเนิดของเรา และพระองค์คือเป้าหมายปลายทางของเราด้วยเช่นกัน ใจความสำคัญ พระเจ้ามีองค์เดียว ทรงเป็นจิตบริสุทธิ์ที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้น ผู้ทรงเป็นอมตะนิรันดร์และไม่มีวันเปลี่ยนแปลง พระเจ้าทรงดำรงอยู่ทุกหนทุกแห่ง ทรงสรรพานุภาพ และทรงล่วงรู้ทุกสิ่ง พระเจ้าทรงมีความสมบูรณ์แบบ อย่างไม่มีขอบเขตจำกัด ทรงความยุติธรรม เป็นองค์ความจริง เมตตากรุณา และเป็นองค์แห่งความรัก จงมองดูพระเจ้า ผู้ทรงอยู่รอบตัวท่าน และอยู่ในใจของท่าน ให้ใช้เวลาสักครู่หนึ่งในความสงบและชื่นชมยินดี ในการประทับอยู่ของพระเจ้า แล้วภาวนาว่า ข้าแต่พระเจ้า ลูกนมัสการพระองค์ เชื่อในพระองค์ หวังในพระองค์ และรักพระองค์